เป็นจุดที่เริ่มมีการเปิดประเทศซึ่งเป็นหลักคิดที่ผิดตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา หลังจากที่รัฐบาลได้ใช้หลักคิดการเปิดประเทศของฝั่งสหภาพยุโรป ซึ่งตอนนี้ไม่มีประเทศใดประสบความสำเร็จในเรื่องของการเปิดประเทศเลยไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาและประเทศใดๆในฝั่งสองสหภาพยุโรป ซึ่งเริ่มต้นจากนิวซีแลนด์และก็ออสเตรเลียซึ่งประสบกับความล้มเหลวนะครับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาจนถึงขณะนี้หลักคิดที่ว่าเราจะต้องอยู่กับวัคซีนให้ได้ ประสบกับความล้มเหลวทั่วโลกดูตัวอย่างอย่างสหรัฐอเมริกายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งแสนห้าหมื่น รายต่อวัน นะครับในขณะที่อังกฤษก็ใช้หลักคิดเดียวกันนะยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พุ่งสูงขึ้นสหรัฐอเมริกากลับให้มีการสวมหน้ากากอีกครั้งยกเลิกนะครับในฝั่งยุโรปนิวซีแลนด์กับออสเตรเลีย ก็มีการยกเลิก นะครับในเรื่องของพาสปอร์ตวัคซีน นะครับเป็นที่เรียบร้อยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังคงคุมไม่อยู่สาเหตุหลักๆเพราะว่ามหาอำนาจต้องการจะขายวัคซีนแย่งกันขายวัคซีนฝั่งสหรัฐอเมริกาก็มีการโจมตีวัคซีนของจีนจีนก็มีการโจมตีวัคซีนของฝั่งสหรัฐอเมริกา สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นเพราะว่าขณะนี้ฝั่งสหภาพยุโรปยังคงไม่สามารถที่จะทำการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศตัวเองให้กลับฟื้นสู่ปกติได้ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองสาเหตุหลักๆที่เกิดโควิด สิบเก้า สาเหตุเกิดมาจากมีการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกัน จึงส่งผลทำให้มีการเปิดสงครามไวรัสเพื่อทำการกระตุ้นเศรษฐกิจของโลกนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อ